วันนี้นะคะมะนาจะพาทุกคนมาชมดอกโฮย่านะคะ Hoya Australis UT029 นะ ตอนนี้น้องเริ่มบานแล้ว วันก่อนมะนาเปิดถุงนะคะ น้องยังไม่บาน แล้วก็ที่บอกว่าน้องมีกลิ่นหอม กลิ่นของน้องหอมมากๆเลยค่ะ อยู่ตรงนี้เราก็จะได้กลิ่นแล้วนะ เป็นกลิ่นเหมือนดอกไม้แบบว่าดอกไม้ไทย ผสมกับกลิ่นใบเตย ผสมกับแบบเหมือนกลิ่นขนมอะ กลิ่นเขาดีมากๆเลยนะ แล้วดอกเขาก็สวยด้วยอะค่ะ ตัวดอกเขาจะเป็นสีขาวนะ กลีบดอกเป็นสีขาว ตรงกลางก็จะเป็นมงกุฎสีขาว แล้วก็มีในส่วนของสีชมพูป้ายๆอยู่ตรงกลีบดอกนะ สวยมาก แล้วก็ลักษณะดอกเขาจะคล้ายๆดอกพลาสติกนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกลิ่นของเขาเนี่ยแบบหอมตลบอบอวนมากๆเลย ต้นนี้เป็นต้นไม้แขวนที่มะนาทดลองซื้อมาเลี้ยงดูนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมะนาเป็นคนชอบไม้ดอกนะ แล้วก็ชอบไม้แขวนแหละ แล้วโฮย่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากเลย เพราะว่าเขาเป็นไม้แขวนแล้วก็เป็นไม้ดอกด้วย นี่ต้นนี้ที่วันนั้นรีวิวไป ตอนนี้น้องก็ดอกโรยแล้ว อันนี้ก็คือ โฮย่าพาลวันนะคะ วันก่อนน้องยังบานสวยสะพรั่งอยู่เลย วันนี้น้องก็ผุบกลีบดอกพร้อมรวงแล้วนะคะ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่ดอกสวยเหมือนกัน สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ที่อยากจะเลี้ยงโฮย่านะ มะนาก็เป็นมือใหม่นะคะ ที่ชอบไม้ประเภทนี้นะคะ ก็อยากจะทดลองเลี้ยงน้องนะคะ วิธีการดูแลก็จากที่สอบถามมาจากคุณกุ้งนะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะใช้เป็นขุยมะพร้าวหรือว่ากาบมะพร้าวนะคะ อย่างเดียวล้วนๆเลยนะในการปลูกเขาแล้วก็ดูแลเขานะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ 3 เดือนครั้ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาชอบน้ำนะคะ แล้วก็อยู่ในที่อากาศถ่ายเทนะคะ โปร่งๆ มีแสงแดดให้ในช่วงเช้านี่ก็จะชอบมากๆเลยนะสำหรับต้นโฮย่านะคะ อันนี้ก็เป็นไม้ดอกอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่แนะนำให้เพื่อนๆที่ชอบสายดอก เพื่อนๆที่ชอบไม้แขวน หรือว่าเพื่อนๆที่ชอบไม้ประดับบ้านนะคะ โฮย่าเป็นอีกตระกูลหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจแล้วก็น่าทดลองเลี้ยงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมนะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมานาจะมารีวิวนะคะ ต้นโฮย่าแต่ละชนิดนะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆมาชมดอกโฮย่าอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีจ้า